ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าบายสีส้ม วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังเรื่องสำเริงแต่งโดยรางรถไฟ ไปฟังกันเลยค่ะ คืนหน้าร้อนจันเสี้ยวเหมือนแสยะยิ้ม ฉันและเพื่อนรวมกันเจ็ดชีวิต นั่งดื่มกินกันจนเหล้าขวดที่สามหมด แพทอดตัวอยู่กลางผืนน้ำ กว้างสุดลูกหูลูกตา เสียงเพลงและเสียงกีตาร์เงียบลง เพื่อนผู้หญิงสามคนเข้านอนแล้ว เหลือแต่ชายหนุ่มและพี่อ้วน เจ้าของแพที่ติดลมยังไม่อยากนอน เล่นอะไรสนุกสนุกกัน เสียงต้นเอ่ย เล่นอะไรดี ดึกป่านนี้แล้ว ไปนอนดีกว่ามั้ง ผมถาม พลางกระดกเหล้าที่เหลือลงลำคอ ผีถ้วยแก้วไง ไอ้ออสมันเจ้าพิธีกรรมนะเว้ย ต้นหัวเราะดัง พี่อ้วนเจ้าของแพและเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยทำหน้าเสีย ก่อนจะพูดว่า ที่นี่เจ้าที่เจ้าทางแรง อย่าเล่นอะไรแบบนี้เลยนะพี่ขอร้อง โธ่พี่ใจหน่อย สนุกสนุก ต้นลูกชายนายตำรวจใหญ่ ว่าแล้วหยุดลุกไปหยิบกระเป๋า เอาปากกาเมจิและกล่องเบียร์มากางออก แล้วขีดตารางเขียนตัวอักษร สระ และตัวเลข เตือนแล้วไม่ฟัง เจ้าของแพหนุ่มว่าแบบเสียงอู้อี้ ลุกขึ้นเก็บจานกับแก้มและแก้วเหล้าซ้อนๆกัน ไปวางไว้อีกฟาก นั่งมองอยู่ห่างๆ วงผีถ้วยแก้วขี้เหล้ากำลังเริ่ม พวกฉันหัวเราะขำพี่อ้วนที่เมาเต็มที่ สนุกสนานด้วยฤทธิ์เหล้าและแรงอวดดีต่อเกมที่กำลังจะได้เผชิญ ออสล่างโยง จุดธูปดอกเดียวเดินไปปักข้างเสาแพ คลื่นน้ำซัดเข้ามาเบาๆ ควันธูปโชย สวนลมพัดแทบจะปกคลุมแพลำนี้ เอาไว้เหมือนอยู่ในอุ้งมือของปีศาจ แผ่นกระดาษลังเบียร์ถูกวาง ออสว่าคาถาเชิญดวงวิญญาณ แล้วให้ทุกคนยื่นมือมาแตะที่ถ้วยน้ำจิ้ม ฉันยื่นมือไปแตะขณะที่เสียงเห่าหอน เสียงกู่ร้องของสัตว์ป่าเริ่มหนาเสียง แพเริ่มไหว คลื่นน้ำเหมือนซัดเข้าหาแพถี่ขึ้น ชื่ออะไร ออสถาม ถ้วยนั้นก็เลื่อนไปมา ดุจใครสักคนในวงเป็นคนดันมัน ต้นอ่านออกเสียง สำเริง ฉันรู้ตามสูตรต่อไป จะต้องถามว่า เป็นอะไรตาย แล้วต้นก็ถามว่า สำเริง เป็นอะไรตาย สิ้นเสียงถ้วยนั้น ก็วิ่งวนไปมา ราวนาทีเศษ ฉันสะกดคำและอ่านตามได้ว่า เรียกกูมาทำไม สิ้นเสียงอ่านจบ ไฟหลอดตรงที่เรานั่งล้อมวงก็แตกดังโป๊ะ ใส่ศีรษะของต้นที่ร้องด้วยความตกใจ ออสตะโกนบอก อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ เดี๋ยวของเข้าตัว ในขณะที่อีกฟาก ได้ยินเสียงพี่อ้วนโอ่งคออาเจียน ความมืดเข้าห่อหุ้มจนฉันรู้สึกเหมือนติดกับดัก ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จะเลิกเล่นก็ไม่ได้ ไม่สนุกแล้ว ถ้วยยังวิ่งไปตรงอักษรบอใบไม้ ออ่าง กอไก่ มอม้า สระอา ฉันเหมือนได้ยินเสียงของเขากำลังโกรธ ขอโทษครับ ขอโทษ ต้นหลับตาปี และผุดลุกผุดนั่งผิดกับตอนแรกที่เริ่มพิธี ออส มึงเชิญพี่เขาออกเถอะ ฉันบอก แต่ออสยังไม่ทันขยับปาก แพก็สั่นแรงขึ้น เหมือนมีคนสักสิบคนพร้อมใจกันขยม เสียงกรีดร้องในห้องเพื่อนผู้หญิงดังลั่น แทบในทันทีเดียวกัน ประตูห้องเหมือนถูกถีบ พวกเธอพากันวิ่งออกมาอย่างเสียขวัญ ร้องโวยวายว่า มีผู้ชายอยู่ในห้อง จะลากพวกเธอจากเตียงไปลงน้ำ นก เม และแก้ว ตรงไปหาพี่อ้วน พี่อ้วนลืมตาตื่นแล้ว อ้าปากค้าง เมื่อเห็นสภาพโดยรอบ แพยิ่งไหวหนักขึ้น ตามแรงตกใจและกระทืบเท้าของพวกเธอ เมื่อเห็นพวกเราอยู่ในเงามืด ฉันตัดสินใจปล่อยมือจากถ้วย วิ่งออกไปหาพี่อ้วน พี่อ้วนช่วยด้วย ฉันดึงตัวเขาลุกขึ้น มองไปยังหลุมมืดดำกลางแพ ที่ทั้งต้น และออส กำลังกล่าวขอโทษขอโพย ต่อสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่อย่างไม่หยุดปาก ต้นร้องไห้ หน้าของเขาแนบกับพื้นราวกับถูกกดไว้แบบนั้น พี่อ้วนเดินเข้าไปในครัว เอาขวดน้ำที่อยู่หน้าหิ้งพระออกมา สาวสามนางนั่งกอดกันตัวกลม ชายร่างใหญ่เปิดขวดพลาสติกที่มีขี้เทียน และคราบเขม่า ดำลดไปที่ชายหนุ่มทั้งสอง และอุปกรณ์การเล่นที่สยองขวัญนนั้น เอามือออกได้ พี่อ้วนบอก แล้วก้มยกแผ่นลังและถ้วย ที่เปียกน้ำนั่นโยนลงพื้นน้ำดำสนิท เสียงโห่หอนกู่ร้องจากป่าดังชัดขึ้นตลอดเวลา ที่พี่อ้วนขับเรือลากแพเข้าฝั่ง ฉันยังได้ยินเสียงร้องไห้ แต่ไม่มีใครพูดคุยอะไรกันเลย เรื่องราวเมื่อชั่วโมงก่อนยังสนิทในความรู้สึก ใกล้รุ่งสางแล้ว ฉันนึกถึงสำเริง ฆาตกรสิบศพ ที่ต้นเคยเล่าให้ฟังว่า พ่อของเขา วิสามัญ อาชญากรผู้โหดเหี้ยม ที่นี่ จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวสยองขวัญ สำเริง ก่อนจากไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง เรื่องเล่าบายสีส้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ